ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์ก็พามาเลาะเดินตลาดนัดปทุมธานียามสายนะคะพอดีจะมาหาซื้อของด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ สายแล้วนะคะ ก็ตลาดก็เริ่ม คนก็เริ่มน้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดินเลาะดูก่อนนะคะ ว่าอยากได้อะไรบ้าง ก็เมย์คงไม่ได้เลาะตลาดสดที่มีเพื่อของสดนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะว่า <laughs> มันอากาศมันชื้นนะคะ เมย์รู้สึกแบบไม่ค่อยจะดีเป็นหวัด ก็จะเดินเลาะตลาดผักผลไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะไม่ได้เลาะ ตลาดสดนะคะ นี่ก็อาหารสำเร็จรูปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ไปเข้าตลาดด้านในนะคะ เมย์อยากได้ผัก เพื่อผักสลัดนะคะเพื่อนๆค่ะ ผลไม้ เอาวันนี้ออกมาสายนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สายแล้วตลาดก็วายไปบ้างบางส่วนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ผู้คนก็ ไม่คึกคักเหมือนตอนเช้า เพราะว่าตลาดสดจะเปิดตั้งแต่ <laughs> ประมาณตี 3เลยนะคะเพื่อนๆค่ะนู่นตลาดเพื่อหมูพวกเนื้อจะอยู่ในซอยด้านในนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ อากาศมันจะชื้นมันอับมันไม่โปร่งนะคะ เมย์ก็จะเลาะเดิน นี่ก็ขนมนะคะ ของกิน ก็ถือโอกาสทำคลิปส่งงานพี่ยูไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นกับข้าวอาหารสำเร็จรูปนะคะเพื่อนๆค่ะร้านนี้ก็อร่อยนะคะ อร่อย นี่ก็ลัดเลาะมาซอยกลางเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เริ่มวายแล้วนะคะแม่ค้าเริ่มเก็บร้านกันแล้ว เพราะว่าฝนนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ฝนก็ครึ้มด้วยนะเมื่อคืนก็ตกนะคะเพื่อนๆค่ะเมื่อคืนก็ฝนตก ตลาดเริ่มวายแล้วนะคะ แต่ว่าร้านผักที่เมย์ต้องการซื้อน่าจะยังขายอยู่นะคะ เพราะว่าเขาขายถึงตอน ช่วงเย็นด้วยนะคะ แต่ว่าพวกแม่ค้าร้าน ขายสดอะไรพวกนี้เขาก็จะเก็บกันเร็วนะคะฝนมาครึ้มเลย เมย์จะรอดไหมคะเนี่ย เมย์จะรอดไหมคะเนี่ยฝนครึ้มมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ หัวหมู ก็รีบเดินแล้วนะคะ เพราะว่าฝนจะตกนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝนจะตก อ๋อ ฝนมานะคะ ฝนมา ผักผลไม้ เดี๋ยวไปดูผักก่อนนะคะ นี่ก็ร้านขนมหวานนะคะเพื่อนๆค่ะ อร่อย ก็ตลาดริมน้ำปทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะ โหหอมปลาร้า หอมปลาร้าโชยมาแต่ไกลเลยเพื่อนๆหอมหอม ช็อป มาซื้อโบนะคะ อยากได้โบติดผมเพราะว่าเม โบไม่รู้หายไปไหนหมดเลยนะคะ ปลาทูตัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝนมามืดเลย ฝนมามืดเลยร้านขนมก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะ นู่น ของสดของทะเลอะไรก็จะอยู่ด้านนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์คงไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่ามันชื้นนะคะเพื่อนๆค่ะ อากาศมันชื้น เมย์หายใจไม่ค่อยสะดวกด้วยนะคะช่วงนี้ ก็เดี๋ยวไปดูผักที่เมย์อยากได้ก่อนนะคะนี่ร้าน เตี้ยนะคะ เป็ด บางเลนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ร้านอร่อยมีสองร้านนะคะ มีสองร้าน หอมกระเทียม ก็ คนน้อยนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะฝนมามืดเลยนะคะฝนครึ้มมามืดเลยนะคะ ครึ้มมากฝนครึ้มมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ว้าย สะเทือนหน่อยนะคะไม่ได้เอา ขาเซลฟี่ขากล้องมานะคะ เพราะว่า มันไม่สะดวกนะเดินตลาด คือขากล้อง <laughs> ขาเซลฟี่ นี่เมย์จะมาหาซื้อเพื่อผักคอสนี่นะคะ ผักคอสผักสลัดนี่ผักแคลอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดินมานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็หา ไอ้นี่ก่อนนะคะ ไปดูเดินดูรอบๆก่อนนะคะ ก็เริ่มเก็บร้านกันบ้างแล้วนะคะ เพราะฝนมานะคะฝนมามืดเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้เมย์คงว่าจะไปเดิน เล่นชายน้ำด้วยสงสัยจะไม่ได้นะคะ จะไม่รอดฝน <laughs> จะไม่รอดฝนนะคะเพื่อนๆค่ะดูแล้ว ฝนนะคะ ก็นู้นตลาดริมน้ำอยู่ด้านนู้นนะคะ
สองถุงเนี่ย
ฝนมามืดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆฝนมืดฝนมืด แม่ค้าก็ชวนซื้อนะคะ เพราะว่า ฝนจะตกนะคะร้านนี้ก็ขนมนะคะ ข้าวเหนียวมูนอร่อยนะคะ ร้าน กาวันนะคะร้านกาวันนะคะเพื่อนๆค่ะข้าวเหนียวมูน นู้นก็สุดซอยนู้นก็ไปตลาดไปชายน้ำแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะที่เมย์พาไปเลาะชมบรรยากาศนะคะ ริมแม่น้ำตอนนี้ฝนจะตกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ลองโผล่ไปนิดนึงก็ได้นะคะ ก็ แม่ค้าก็รีบเก็บของกันเป็นบางร้านนะคะร้านที่อยู่ในร่มก็ไม่เป็นไรนะคะแต่บางร้านเขาก็รีบเก็บเนาะ ฝนครึ้มมากๆเลยค่ะตอนนี้ <laughs> ฝนแบบบรรยากาศ ฝนมาช่ำมาเลยนะคะเพื่อนค่ะ เมย์สงสัยจะโดนฝนแน่เลยนะคะนี่ โอ้ ว่าจะไปเดินสวนสาธารณะสงสัยจะ ไม่รอดนะคะนี่นะคะโผล่ไม่เห็นบรรยากาศ ฟ้าครึ้มมากเลยนะคะที่สวนเทพปทุมนะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้ ก็ครึ้มมากเลยค่ะ ฝนมาฝนมานะคะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะก็วันนี้ฝนมาฟ้าครึ้มไปหมดเลยนะคะท้องฟ้า โอ้ ก็เมย์ก็ขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ